มานะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแกล้งหมากันนะครับ งั้นก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับฟู Let's go let's go นี่นะครับผมแกล้งยูชอโก้ก่อนนะครับ อันนี้ผมพาอยู่นะครับทุกคนอาชิโก้ขึ้นมาเลยชิโก้ขึ้นมาเลยครับ ปกติหมาผมก็แบบ แบบไม่ใช่ขี้อ้อนแต่ชโก้นะครับจะเป็นแบบหมาขี้อ้อนได้ไงได้ไงยูโรมันมา ยูโรมันอิจฉาครับตัวอิจฉาเลยอะนะครับยูโรมันก็มาอ้อนอ้อนอ้อนนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรมันเราก็ปล่อยมันไปนะครับ แล้วก็แบบแบบเฮ้ยไม่สนใจเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรมันเลียหัวอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ลุกขึ้นไปเนี่ยครับ และผมเห็นยูโรมันกัดอะไรเล่นไม่รู้เลยผมหยิบเชือกตรงนี้ขึ้นมา ปกติมันชอบเล่นไง แล้วก็ทำเป็นแบบว่าตีมันนะครับ แต่ผมตีมันเบาๆเองนะครับ นี่ตีแค่แบบปึ๊บเดียวเองนะครับ แล้วผมก็แบบไปแกล้งแบบไปจุ๊บชักโก้ อะไรแบบเนี้ยผมก็แบบแบบผลักหน้ายูโรบอกว่าแบบไม่กินไม่กินไม่ไม่ผมได้เลยครับทุกคน แล้วแล้วผมก็แบบ
มามามา
เฮ้ยพอแล้วดีกว่าแล้วผมก็แบบแบบไปเล่นเชือกกับยูโรแล้วผมก็ปล่อยเชือกให้มันเล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย